Ini lo ember. Ini lo keran. Ini lo air. Baru tahu ya?
กลับเข้าสู่ช่วง Mother&Care Talks แล้วนะคะ ช่วงนี้เรายังอยู่กับคุณหมอจันเพ็ญชูประภาวันค่ะ แต่ว่าดิฉันมีแขกรับเชิญเพิ่มเติมอีก สองคนนะคะนะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของประสบการณ์ตรงค่ะ จากคุณแม่ท่านนี้นะคะ ต้อนรับคุณกนิกาแสนทวีสุขนะคะ หรือว่าคุณแม่หยกแล้วก็น้องทาโร่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไหนชื่อน้องทาโร่ครับ รายงานตัวเลยครับ น้องทาโร่อายุเท่าไหร่ลูก
สอง
สองขวบนะคะ
สองขวบหกเดือนค่ะ
สองขวบหกเดือน อยากห้าขวบเร็วๆเหรอลูกนะคะสองขวบหกเดือนใช่ไหมคะ น้องทาโร่นี่เป็นเด็กผู้ชายนาทีแรกเลยหน้าหวานหวานนะคะ ตอนแรกดิฉันนึกว่าเด็กผู้หญิงเนาะใช่ไหมครับ น้องทาโร่ครับ
ใช่ไหมคะ ทรงผม
คุณคุณหยกคะคุณหยกนี่นี่น้องลูกคนแรก
ใช่ค่ะ คนแรก
นะคะ คนแรกแล้วก็ยังเป็นคนเดียวอยู่เนาะ
คนเดียวค่ะ
นะคะ ถามถอยหลังไปสักหน่อยนะคะ น้องอายุสองขวบเศษเนี่ย ตอนที่เราตั้งครรภ์เนี่ย ตอนนั้นคุณแม่ดูแลตัวเองยังไงคะ
ก็ดูแลส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารนะคะ
ค่ะ
ก็จะดูแลเกี่ยวกับพวกอาหารการกินแบบเน้นความสะอาดแล้วก็มีประโยชน์
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็แต่ว่าตอนท้องจะแพ้นมอะค่ะ
จะแพ้นม
แพ้นมแพ้นมทุกอย่างเลย
ทุกชนิดเลย
ใช่ แล้วก็ยิ่งเป็นนมวัวเนี่ยจะทำให้หายใจไม่ออก
อื
ทีนี้ก็เลยปรึกษาคุณหมอ
ม
คุณหมอก็จะบอกว่าให้ใช้เป็นนมถั่วเหลืองแทน
นมถั่วเหลือง
เพราะว่าเราเราก็เกิดความวิตกว่าเดี๋ยวลูกจะไม่ไม่ได้ไม่ได้สารอาหารใช่เพราะเห็นเขาบอกว่าถ้าท้องเนี่ยจะต้องกินนมเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เลยทานเอ่อนมถั่วเหลืองก็มีประโยชน์เหมือนกันคุณหมอบอก
ค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็ก็คือเรียกว่าก็ดูแลตัวเองเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะคุณหมอ
ค่ะที่จริงที่จริงอาหารที่เขาได้ต้องการจากนมก็คือช่วงที่เราท้องเนี่ยคุณแม่ต้องสร้างไขมันเยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องมีนมเลี้ยงลูก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในนมจะมีแคลเซียมก็คือไปช่วยสร้างกระดูกแล้วก็เซลล์สมองบางส่วนนะคะแต่ที่จริงเราก็ยังมีสารอาหารอื่นในอาหารไทยเนี่ยใช้ได้อยู่นะอย่างเช่นพวกปลาเราก็ทานได้พวกพวกปลาที่เป็นทะเลลึกหน่อยนะคะก็จะมีพวกไขมันที่ดีสำหรับเด็กเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ถ้าทานนมไม่ได้จริงๆนะคะไข่ก็ดีค่ะไข่
กระดูก อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ไข่อาจจะไม่เท่ากับนมสำหรับแคลเซียมนะคะ
ค่ะ ตอนคลอดออกมาดูแลยังไงคะพอคลอดน้องทาโร่มา
ตอนคลอดตอนคลอดก็เราก็คือเขาทานนมจากเราใช่ไหมคะก็คือจะทานอาหารก็คือจะเน้นพวกเอ่ออาหารที่ย่อยง่ายค่ะเพราะว่าคุณหมอเขาจะแนะนำว่าถ้าเกิดแบบนมเนี่ยเราทานอะไรลูกก็จะได้อย่างนั้น
ค่ะ อ่า
ใช่ก็จะแบบอาหารย่อยง่ายแล้วก็จะไม่ทานเผ็ดคือจะเน้นเลยไม่ทานเผ็ดแล้วก็จะทานพวกผักปลาพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เยอะซะส่วนใหญ่
ก็ถือว่าเป็นคุณแม่ที่มีความรู้นะคะ
ใช่ค่ะก็คิดว่าโภชนาการน่าจะดีค่ะ
ค่ะ
เลยตัวโต
เลยตัวโต
นี่ดูโตเหมือนเด็กสามขวบกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กร่าเริงนะคะสนใจที่จะเรียนรู้สิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเลยนะคะ
ค่ะใช่
พูดถึงเรื่องของสมองกันหน่อยค่ะ คุณหยกนะคะ คุณหยกคิดว่าได้มีส่วนต่อการในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการของลูกยังไงคะ
เอาเนี่ย
ถ้าเอ่อการก็คือตั้งแต่เล็ก
ชื่อจ้ะ
อันนี้หยิบให้คุณยายสิ
อะค่ะคือ หยกส่วนตัวจะเป็นคนชอบฟังเพลง
อืม
อ๋อชื่อจ้ะ
ทีนี้ก็คือจะให้ลูกเนี่ยฟังเพลง
ข้างบนน่ะ
ฟังเพลง
ตลอดตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในท้องจนคลอด
เอานี่เอานี่อ่ะ
เออ
ออกมาเนี่ยก็จะเปิดเพลงก็จะหาซื้อเพลงพวกเพลงเด็กพวกอะไรเงี้ยค่ะให้เขาฟังตั้งแต่เล็กๆเลย
ค่ะ อืม
จนทุกวันนี้ก็คือติดเพลงชอบฟังเพลงแล้วก็
ค่ะ
เอ่อชอบหากิจกรรมพวกของเสริมพัฒนาการเด็กอะค่ะตัวต่อหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะให้เขาดูว่าการแยกแยะสีการอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เสริมพัฒนาการให้เขาไปค่ะ
อาการของลูกด้วย คุณหมอคะ อย่างนี้แสดงว่าสิ่งที่คุณหยกทำเนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องอาหารด้วยนะ เรื่องของการฟังเพลง
กระตุ้น อืม
แสดงว่าอิทธิพลของคุณแม่ตั้งแต่ในครรภ์เนี่ยส่งผลต่อเรื่องของสมองของลูก
ค่ะแล้วก็ไม่ทราบแล้วสังเกตไหมว่าลูกเราอารมณ์ดี
แล้วก็ความชอบด้วย อารมณ์ดี
เป็นไงลูกขวบคือเขาจะเรียกว่าพัฒนาการทางอารมณ์ตั้งแต่ขวบแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเราจะจะจะมีการวิจัยเหมือนกันที่ว่าอย่างที่ต่างประเทศบอกว่าเป็นไอ้ Mozart effect เนี่ยคือการที่แม่ฟังเพลงแต่
อืม
เพลงเบาๆนะตั้งแต่ท้องแล้วก็พอเกิดเนี่ยเราให้ฟังทำนองเพลงนะคะไม่จำเป็นต้องร้องหรือแม้แต่เราไม่มีเทปคาสเซ็ตเนี่ยเราก็ร้องเพลงกล่อมเด็กก็ได้เสียงฮัมในคอเรานี่นะก็จะเป็นตัวไปกระตุ้นให้เกิด
ค่ะ อื
การสร้างเซลล์สมองที่ดีอันนี้อันนี้แล้วเด็กส่วนใหญ่ที่ฟังเพลงเราจะสังเกตเห็นว่าจะอารมณ์ดีจะเป็นพื้นอารมณ์ที่ดีที่ที่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าเด็กเลี้ยงง่าย
ม ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าแต่ถ้าพ่อแม่เครียดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าลูกจะเครียดตามเราจะเป็นเด็กเลี้ยงยาก
เครียดตาม
<laughs> นะคะ
เลี้ยงง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
เพราะดูแล้วนี่ต้องถือว่าการมากองถ่ายที่เจอคนเยอะๆนะคะ เขาก็ไม่ได้รู้สึกแตกตื่น
เขาก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเขาก็บอกว่ายายไปหยิบอันนั้นให้หน่อย
<laughs> ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน <laughs>
<laughs> ไม่รู้จักคุณยายมาก่อนเลยแต่ใช้คุณยายให้ไปหยิบไปนู่นนะ
แต่ดูเหมือนคุ้นเคยกับคุณยายมากเลย
ใช่
นะคะแล้วก็เรียกคุณยายโดยที่ไม่ได้มีใครบอกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เขาชอบเขาชอบเขาชอบเอ่อ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงแล้วดูมีอายุค่ะเขาจะชอบไปเล่นด้วย
อื
โอ้แสดงว่าไม่ชอบเล่นกับดิฉันนี่แสดงว่า
ม เรายังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
พี่ยังเล็กอยู่ <laughs> พี่ยังเล็กอยู่ใช่ไหมลูกแหม นะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยการส่งต่อนะคะในเรื่องของอิทธิพลของคนเป็นเป็นแม่ที่ส่งมาตั้งแต่ในครรภ์แล้วออกมาในเรื่องของการเลี้ยงดูเนี่ย คุณหมอมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อที่ถ้าอยากถ้าอยากจะช่วยเรื่องพัฒนาการทางภาษานะซึ่งยังคิดว่าจำเป็นมากเพราะว่า
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยเรียนรู้ผ่านภาษาทั้งหมดแล้วก็โตขึ้นจะยิ่งต้องใช้ภาษามากขึ้นก็คือตั้งแต่ท้องก็อ่าน
ค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวคุณยายเอาให้
หนังสือกับเด็ก คือไม่ ลูกไม่รู้ก็จริงนะแต่เราอ่านให้ฟังแล้วเราก็มีความสุขกับการอ่านกับลูกนะคะไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนหนังสือก็ได้นะเล่มที่เราชอบเนี่ยนะคะแล้วก็ให้ลูกดูไปด้วยนะบางทีถ้ามันมีหนังสือภาพอะไรเงี้ยแล้วพอเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะใช้หนังสือพวกนี้นะคะหนังสือที่มีภาพเนี่ยนะคะกับเด็กเล็ก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะกระตุ้นพัฒนาการภาษาเพื่อเด็กจะบันทึก ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่แกเห็นโดยที่เห็นไหมคะอย่างตัวอย่างอันนี้มันจะมีรูปเทียบกับคำถึงแม้อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษก็ตามอย่าไปคิดว่าลูกไม่รู้นะ
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราถ้าเราให้ดูรูปแล้วเราอ่านคำไปด้วย
ไม่ใช่
ถึงวันหนึ่งอาจจะประมาณหกเดือนเนี่ยลูก
ค่ะ
อันนี้อันนี้ครับ
จะจำคำเหล่านี้ได้โดยเทียบกับตัวภาพ
กับตัวภาพ
ก็เช่นเดียวกันกับภาษาไทย เด็กๆจะชอบนะหนังสือแบบนี้ คือหนังสือที่เราจะมีสีต่างสีหลากสี แล้วก็จะตัวหนังสือน่ะถ้าใหญ่กว่านี้ได้จะดีสำหรับเด็กเล็กนะคะ
ไม่ต้องเยอะอืม
เด็กก็จะเทียบอย่างเงี้ยค่ะ จะพอเราบอกว่าอันนี้หลายชั้น เด็กก็จะชั้นเป็นยังไง
อื
แล้วเราก็อธิบาย
ม ค่ะ
ง่ายๆให้ลูกฟัง แล้วก็ต่อเป็นขั้นบันไดยังไง อันนี้เขาก็จะมีลวดลายให้ดู แล้วก็
เหรอ
ค่ะลูกตรงนี้ก็จะมาเป็นรูปสัตว์
อ่า
ซึ่งจะคล้ายกับสิ่งที่เด็กอาจจะเห็นจากภาพที่อื่น
ค่ะ
เด็กก็จะมีจินตนาการ อันนี้เป็นวิธีการกระตุ้นจินตนาการ
ค่ะ
แล้วก็กระตุ้นพัฒนาการภาษาด้วยนะคะ อันนี้ก็ถ้าเราสามารถที่จะเริ่มได้เร็วเนี่ย
ค่ะ
ลูกก็จะมีชุดภาษาที่มาก แล้วก็ต่อไปจะเรียนหนังสือได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วคุณหยกเองล่ะคะ คุณหยกเองมีบทบาทของคุณพ่อเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลลูกด้วยไหมคะ
ก็จะมีในเรื่องเอ่อช่วยเล่นนะคะ
ค่ะ
เล่นแล้วก็
เล่นอะไรกันคะ
ช่วยเล่นก็อย่างสมมุติว่าพวกของที่เราซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างหนังสือหรือว่าเพลงพวกเนี้ยก็คือสมมุติว่าเราซื้อซีดีมาแผ่นหนึ่งก็คือจะเป็นเกี่ยวกับถ้าเปิดมันจะเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ
เอ บี ซี หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอ่อคอยนั่งแบบเหมือนสอนไปด้วยว่าอันนี้ตัวอะไรนี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสอนสอนลูกแล้วก็เล่นกับลูกเล่นเป็นเพื่อนลูกว่าสมมติเล่นตัวต่อก็จะช่วยต่อต่อเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยช่วยแนะนำ
อืม
ตัวอะไรตัวอะไร
อะค่ะ
ค่ะ
แนะนำเขา
ก็คือแสดงว่าเราสลับบทบาทกันด้วย
ลิงลิง
ใช่ถ้าบางทีเราทำงานบ้านเขาก็ต้องช่วยดู
ลิง อันนี้ดูผีเสื้อผีเสื้อบินผีเสื้อ
ค่ะ มีกิจกรรมอะไรคะที่เป็นกิจกรรมในครอบครัวที่ทำร่วมกันนะคะ
ส่วนใหญ่กิจกรรมในครอบครัวก็จะ
อันนี้อะไรคะ นี่อะไร
เอ่อดูหนังสืออะค่ะก็คือเป็น
ดาว เก่งมาก
ค่ะ
หนังสือพวกหนังสือนิทานนะคะ
ค่ะ
เพราะเราชอบซื้อพวกหนังสือนิทานแล้วก็หนังสือที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อเสริมพัฒนาการเป็นเอ่อการ์ตูนเกี่ยวกับพวกสัตว์เงี้ยค่ะเพราะว่าเขาจะชอบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือจะมีตัวต่อสัตว์มีนิทานที่แบบว่าเอามาต่อแล้วเป็นเรื่องราวเป็นเหมือนแบบเป็นของเล่นที่มันเป็นสามมิติอย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบแล้วก็คือจะเล่นด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ประจำ
สิ่ง
ไอ้ไอ้ตัวต่อบล็อกเนี่ยดีสำหรับเด็กเล็กนะคะเพราะว่าคือบล็อกเนี่ยปกติมันจะมาเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็จะมีรูปทรงต่างกัน
อ่า สำหรับเด็กเล็ก
แล้วก็ขนาดไม่เหมือนกัน อันนี้เราจะสามารถสอนได้ตั้งแต่การจำแนก
อ่า
ว่ามันความต่างมันอยู่ตรงไหน เช่นใหญ่กับเล็กนะคะกว้างยาวลึกสูงหรือว่าหนักเบาอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อไปเนี่ยพอเด็กมันต่อบล็อกเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าต่อความคิดแล้วเด็กจะรู้วิธีรู้จักรูปทรงเลขาคณิตเร็ว
อ่า
ซึ่งตรงนี้เป็นฐานของการเรียนต่อไป
อืม
สำหรับคณิตศาสตร์แล้วต้องรู้รูปทรงเลขาคณิตก่อน เพราะว่าพอไปเรียนพอคุณไปอยู่โรงเรียนเนี่ยคุณครูจะไม่สอนเรื่องพวกนี้ละ มันจะไปเรื่องสูตร
ค่ะ
K ไอสูตร A หนึ่งบวกสองบวกสามอันนี้เราต้องสอนออกจากบ้านนะคะสอนให้นับจำนวนสมมติว่ามีบล็อกเนี่ยบล็อกหนึ่งสมมติคุณพ่อแม่ซื้อมาสักสามสิบชิ้น
ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่นับเลยว่าอันนี้ชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามแล้วเด็กก็จะเริ่มบันทึกข้อมูลว่าเออหนึ่งสองสามมันไม่เหมือนกันตรงไหนมันมากขึ้นมันลดลงเวลาเราเอาออกมันจะลดลงอันนี้คือสอนลบเวลาเราใส่เข้าไปมันจะมากขึ้นคือบวกแล้วเรามากองเท่ากันแล้วเอาเอามาอ่าเป็นสองกองนี้คือแบ่งก็จะเป็นหารอย่างเงี้ยคือวิธีที่เราจะสอนพื้นฐานคณิตศาสตร์ให้ลูก
อ่า ค่ะ ค่ะ
พร้อมไปกับเรื่องของรูปทรงอันนี้จะเป็นฐานเรื่องการเรียนคณิตศาสตร์นะคะซึ่งจะไปต่อเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วย
เอาละค่ะเด็กตอนนี้เนี่ยน้องทาโร่เองนะคะ ประมาณสักสองขวบกว่านี่สมองอยู่ช่วงไหนแล้วคะคุณหมอ
ดูไหมคะเห็นไหมคะไม่ไม่มีทางที่จะอยู่นิ่งได้นะคะตานี่จะดูตลอดเวลาไอ้นี่อะไรไม่เคยเห็นไอ้นี่อะไรแล้วจะถาม
ไม่มีกลัวใครเลย อยากรู้อยากเห็น คุณยายหยิบอันนี้ให้หน่อยสิ
<laughs> ไอ้นู่นไอ้นู่นมันสวยกว่าอันเนี้ยสองเล่มเนี่ยเบื่อแล้ว <laughs> อันนี้ธรรมดานะคะคือพ่อแม่อย่าไปกังวลว่าบางทีเราซื้อของเนี่ยต้องซื้อของใหม่ๆเยอะบางทีลูกเล่นไประยะหนึ่งลูกจะเอาอันใหม่ไม่ต้อง
อื ม ไม่ต้อง
แต่เรามีสำหรับเปลี่ยนบ้างนะคะแล้วก็เด็กเล่นตรงนี้ไประยะหนึ่งแล้วจะกลับมาเล่นอันเดิมใหม่ อันนี้แต่ว่าจะเห็นว่ามันจะมีพัฒนาการในเชิงความลึกคุณภาพความละเอียดมากขึ้นเมื่อเมื่อแกโตขึ้นนะคะคือวัยนี้เป็นวัยที่จะบันทึกข้อมูลอยู่แล้วในสมองเนี่ยโดยผ่านประสาทสัมผัสอย่างเงี้ยทำไมต้องโยกเพราะอยู่เฉยๆไม่ได้การอยู่เฉยๆคือสมองมันแบบ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
จะเอาไงเนี่ยสมองฉันจะทำอะไรดี
อ่า แสดงว่าเด็กอาจจะไม่ปกติถ้าอยู่เฉยๆที่คุณหมอบอก
ห้ามอยู่เฉยๆ <laughs> คือต้องอยู่เฉยๆบ้างในบางเวลาเช่นถ้าเกิดเราอ่านหนังสือกับแก
เออ ค่ะ อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยควรจะนิ่ง
อันเนี้ย ถ้าสนใจเด็กจะอ่านแล้วเด็กจะอยู่นิ่งเลยนะคะเราจะเห็นเด็กบางคนที่แบบนิ่งมากแต่ถ้าเผื่อนิ่งตลอดเวลาอย่างนี้ผิดปกติ
ค่ะ อืม
เด็กต้องเคลื่อนไหวเพราะว่าการเคลื่อนไหวคือการเรียนรู้ของเด็กเด็กจะต้องเรียนรู้ผ่านเนี่ย
เคลื่อนไหว ค่ะ
กล้ามเนื้อที่มันเคลื่อนไหวแขนขาที่มันโยกนะคะตัวที่โยกไปแล้วก็สมองที่มันเคลื่อนไหวไปกับศีรษะเนี่ยนะคะมันก็จะมีพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
position คือตำแหน่ง
อืม
ตำแหน่งของร่างกายว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตรงไหนสมดุลตรงไหนไม่สมดุลถ้าทำอย่างนี้แล้วจะล้มอย่างนี้ไม่ล้มอันนี้คือวิธีที่เด็กเรียนเพื่อที่จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแกสามารถที่จะพึ่งตัวเองได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ทัศนคติที่บอกว่าโหยลูกซนยังเลยไม่เคยอยู่นิ่งเลยนี่เป็นยังไงคะ
เอ่อ
อาจจะยิ่งฉลาดหรือเปล่าคะ
คือตอนนี้มันมีกระแสอันหนึ่งคือชอบวินิจฉัยเด็กเป็นเด็กสมาธิสั้นนะคะ
อ่า สมาธิสั้น
อันนี้ต้องบอกว่ามันมีทั้งจริงและไม่จริงโดยส่วนใหญ่เท่าที่เคยเห็นมีคนเอามาปรึกษาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จำนวนมากเนี่ยไม่ใช่เด็กสมาธิสั้นจริงๆเป็นปัญหาพฤติกรรมเพราะว่าหนึ่งพ่อแม่เลี้ยงลูกด้วย TV ตั้งแต่เล็ก
ค่ะ
เด็กที่อยู่ดู TV ตั้งแต่เล็กจะสมาธิสั้นแน่เพราะว่าภาพและเสียงใน TV เนี่ยมันกระตุ้นสมองมากเกินไป
ค่ะ
แล้วมันกระตุ้นแค่บางส่วนเพราะฉะนั้นเด็กก็จะไม่อยากอยู่กับอะไรที่นานๆ เพราะฉะนั้นถ้าผมคุณพ่อแม่เปลี่ยนวิธีเลี้ยงซะแล้วกลับเอามาใช้หนังสือกับการอยู่เล่นกับแกเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ไม่ต้องกินยาตอนหลังนี่พอไปไปหาหมอปุ๊บหมอก็ พ่อแม่ก็จะบ่นว่าเนี่ยเด็กอยู่กับที่ไม่ได้เลยเนี่ยไปนี่ครูก็บ่น
ค่ะ
ก็จะเอายาให้ทานต้องต้องบอกว่าเราจะพยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้ทานพวกยานะคะเพราะว่ายาพวกนี้มันเป็นยากดประสาท
ค่ะ
คือนกยกเว้นกรณีที่จำเป็นจริงคือเด็กมีปัญหามากจริงคือว่า อยู่ไม่ได้เลยแล้วไม่ยอมนอนอย่างเงี้ยอันนี้ก็จำเป็นบ้างเพราะไม่งั้นมันจะไม่สบาย
ค่ะ
แต่ถ้าโดยธรรมชาติโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติพ่อแม่กับคุณครูช่วยกันได้เนี่ยเราจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ใช้ยา
อืม
คือใช้วิธีปรับพฤติกรรมแทนก็คือคุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีเลี้ยงใหม่ คือการที่เด็กมีปัญหาเรื่องสมาธิแสดงว่ามันอยู่กับอะไรที่เปลี่ยนเร็วเราต้องรู้ว่าลองกลับไปเช็คในบ้านเราดูซิมีอะไรบ้างในบ้านเราที่มันทำให้เด็กเปลี่ยนตลอดเวลาเมื่อมันเปลี่ยนตลอดเออเปลี่ยนตลอดเวลานี่เด็กก็จะไม่อยากอยู่กับอะไรที่ซ้ำๆอันนี้เป็นธรรมดานะคะ
อืม มีของเล่นใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ท้ายสุดแล้วค่ะ คงจะต้องให้คุณหยกนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่อาจจะมีลูกอยู่ในวัยใกล้เคียงกันนะคะ จากประสบการณ์ของเราเนี่ยนะคะ มีคำแนะนำไหมคะ ในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการของลูกอะค่ะ
ก็ถ้าจากประสบการณ์โดยตรงเนี่ยก็คือเอ่อเน้นเรื่องเวลาค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดลูกอยู่ในวัยเนี้ยก็คือ ลูกต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดพ่อแม่มากที่สุด
ค่ะ
เพราะบางทีบางคนคือเข้าใจบางคนอาจจะไม่มีเวลามากอะค่ะแต่ทีนี้ก็คือเวลาที่เรามีน้อยๆเนี่ยเราก็ควรใช้เป็นประโยชน์ก็คืออย่างเช่นหากิจกรรมอะไรที่ให้เขารู้ว่าทุกเวลาของวันนี้วันนี้เนี่ยคือเขาจะได้ทำอะไรร่วมกับเราอะไรเงี้ยค่ะหรือทำอะไรกับเราเป็นประจำให้เขาแบบจดจำอะค่ะว่าเออช่วงเวลานี้เขาจะได้อยู่กับพ่อแม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะลืมแล้วเขาก็อาจจะไม่ไม่อาจจะไม่ผูกพันกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช่ก็คือสำคัญนะคะเพราะแต่ก่อนบางทีรู้สึกว่าตัวเองทำงานเยอะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือไม่เอาละอย่างอย่างน้อยก็ต้องลูกลูกมาที่หนึ่ง
ค่ะ ลงมาก่อน
เรื่องเวลาสำคัญ
ก็เป็นเป็นชีวิตคนเมืองอันนี้เห็นด้วยกับคุณแม่หยกมากเลยเพราะว่า
ค่ะ
คนในเมืองก็จะรู้สึกว่ามันเวลามีค่ากับการที่ต้องหาเลี้ยงชีพดูแลลูกแต่ที่จริงแล้วมันเทียบไม่ได้กับสิ่งที่เราต้องเสีย เพราะถ้าเรามีเวลากับลูกน้อยแล้วเราจะไปคาดหวังว่าเมื่อลูกโตขึ้นเนี่ยจะรักเรานะคะสนิทกับเราเอ่อเห็นเราเป็นแบบอย่างเนี่ยมันเกือบจะไม่ได้เลยเพราะว่ามันผ่านวัยเวลานั้นมาแล้วเพราะนั้นไม่ว่าคุณจะมีเวลาเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะแม้แต่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยขอให้คุณใช้กับลูกอย่างมีคุณภาพเช่นถ้าบอกว่าคุณไม่มีเวลาจริงๆพ่อแม่ยุ่งจริงๆเนี่ย
เกือบจะไม่ได้ ค่ะ
เวลากินข้าวนะขอขอร้องเลยอย่าเปิดทีวีเพราะว่าการเปิดทีวีคือการดึงความสนใจของทุกคนในบ้านเนี่ยไปสู่ทีวีหมดโดยที่แทนที่ลูกจะอยู่กับเรากินข้าวกับเราคุยกับเราเปล่านะเพราะนั้นการใช้เวลานี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
จะเวลาเท่าไหร่อาจจะไม่สำคัญเท่ากับคุณใช้เวลากับลูกอย่างเต็มที่นะคะ
ค่ะ ฝากทางบ้านสักนิดหนึ่ง อยากจะทิ้งท้ายอะไรไหมคะ
ค่ะ ก็ เราจะหาเงินเท่าไหร่เนี่ย มันเทียบไม่ได้นะคะกับสิ่งที่เราต้องเสียถ้าเราปล่อยเวลานี้ให้ผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ตักตวงที่จะ
อืม
ฟูมฟักเขาแล้วก็ทำวางฐานทำรากของสมองให้ดีอะนะเพราะว่าถ้าต่อไปเนี่ยคุณจะหวังว่าไปโรงเรียนแล้วครูต้องสอนอันนี้ขอโทษเลยอย่าฝากความหวังกับโรงเรียนเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าโรงเรียนเนี่ยเขาสอนลูกเราเนี่ยสามสิบสี่สิบคนโดยยิ่งโรงเรียน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ดังๆเนี่ยห้าสิบหกสิบเนี่ยไม่มีทางที่คุณครูจะดูแลลูกเราได้เพราะฉะนั้นตอนนี้หกปีอย่างน้อยหกปีนะคะยังไม่ต้องพาไปโรงเรียนนะอนุบาลก็ที่จริงไม่จำเป็นเท่าไหร่สอนเองที่บ้านได้
ค่ะ ค่ะ
ใช้กับเขาอย่างเต็มที่แล้วจะคาดหวังอะไรกับลูกเนี่ยมักจะไม่ผิดหวังนะคะแล้วก็ต้องยอมรับว่าลูกเรามีความพิเศษอยู่นั้นก็พยายามหาตรงนั้นให้เจอนะคะ
ค่ะ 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 เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะฟังเรื่องราวนะคะจากแขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้นะคะก็ต้องย้อนกลับไปว่าประโยคแรกนะคะของคุณหมอจันเพ็ญที่บอกว่าเด็กนะคะช่วงที่พัฒนาการในช่วงหกขวบปีแรกก็เหมือนต้นไม้ค่ะนะดิฉันก็มองเห็นภาพเลยว่าถ้าเราสร้างรากฐานมาดีแล้วแล้วก็ต้นไม้จะไปต่อยอดออกดอกออกผลแค่ไหนอย่างไรนะคะอยู่ที่คุณดูแลแล้วก็รดน้ำพรวนดินยังไงค่ะเอาละค่ะนะคะก็วันนี้ได้เวลาแล้วเวลามีค่า
ไม่ให้น้อง ไม่ให้พูดอะไรมั้งเหรอ
ทุกท่าน น้องทาโร่อยากจะลาอะไรไหมลูก
อยากจะพูดอะไรไหมครับ
สวัสดีไหมสวัสดี
อยากจะลาอะไร
สวัสดี
เพื่อน
ไหมลูก
มีเพื่อนมองเราอยู่ไหม
บ๊ายบายไง
บ๊ายบาย
ยิ้ม
บ๊าย
เอา
หวานกัน
บาย
เราเก่งทำยังไงคะ
เยี่ยมไงเก่งทำยังไงครับ
ทำยังไง
เยี่ยมไงครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
ทำให้พี่ก็ดูนะ
นะคะ แหมนะคะก็ต้องถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักทีเดียวนะคะตื่นตัวกับการเรียนรู้รอบตัวอยู่ตลอดเวลานะคะวันนี้เราทั้งสี่คนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
เขินเขิน
Ini lo ember, ini lo keren, ini lo air.